ต้นทุนต่ำก็รวยได้ทำแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะรู้สึกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย มันอาจจะลำบาก มันอาจจะแบบทำอะไรก็ยากเนอะเราไม่ได้มีต้นทุนเลยส่วนใหญ่คนที่เขาทำได้คนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาก็จะต้องมีครอบครัวหรือมีคนที่มา support มี connection ต่างๆอะค่ะแต่ยุคนี้อะมันเป็นยุคที่ง่ายกว่าเดิมเยอะมากอะค่ะเพราะว่าพอเรามีออนไลน์ พอเรามีการสื่อสารมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันสามารถที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจได้ง่าย ๆ กว่าแบบยุคก่อนๆมากค่ะ แต่การที่เราเข้ามาทำออนไลน์เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันง่ายก็จริงแต่มันจะสำเร็จแล้วมันก็จะดีแบบซะทุกอย่างทุกคนอ่ะมันก็มันก็คงไม่ใช่ แต่ key หลักๆเลยค่ะ ที่จะผลักดันให้เราไปได้ไกลแล้วก็ประสบความสำเร็จอะค่ะ คุณจะต้องหาให้เจอค่ะว่าคุณอยู่ที่ไหนแล้วคุณได้เปรียบ คุณได้เปรียบหมายความว่า คือคนเราอ่ะมันไม่ได้เก่งทุกอย่างใช่ไหมคะ อย่างควีนโอเองเนี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เก่งเรื่องการผลิตทุเรียนด้านหลังการแพ็คการเอ่อเขาเรียกส่งออกที่จะต้องมาคุมคนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งควีนโออาจจะไม่ถนัด แต่ควีนโอถนัดในเรื่องของการขายการออกหน้ากล้องการที่ทำการตลาดแบบนี้ค่ะ แล้วควีนโอรู้เลยว่าเมื่อก่อนตอนที่ตัวเองทำงานในบริษัทอะต่อให้เป็นงานการตลาดการขาย แต่ควีนโอก็ไม่ได้ขายแล้วแบบรู้สึกดีมีความสุขอะไรกับมันเยอะ แต่พอควีนโอมาทำการขายทุเรียน โอ้โห มันใช่เลยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราได้เปรียบคนอื่นอะเราเป็นลูกชาวสวน เรามีข้อมูล แล้วเราก็สามารถพูดได้อย่างแบบไหลลื่น แล้วพอเรามาทำลงเองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถนัดเรื่องของการขายการทำการตลาดอยู่แล้ว เอามาผสมกัน คือมันก็ทำให้ควีนโอว่าเติบโตได้ คือหมายความว่าแทนที่จะรอให้พ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อทุเรียน เราเป็นคนที่เอาทุเรียนของเราออกมาขายออกมาขายทางหน้ากล้องออกมาทำให้สื่อสารให้คนเห็นว่าทุเรียนเนี่ยมันสามารถขายได้ดีกว่าแค่รอเขามาซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายมันก็เลยเพิ่มขึ้น คุณลองคิดตามนะ ถ้าคุณเป็นชาวสวนอ่ะคุณก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่น ในแง่ที่ว่าคุณรู้ลึกรู้จริงการปลูกเนี่ยมันไม่ใช่ปลูกง่ายๆ มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะสามารถปลูกทุเรียนนะคะคุณปลูกแล้วคุณผลิตทุเรียนได้ขายได้ คุณก็เก่งกว่าคนที่ไม่ได้ปลูกแล้วถูกไหมคะอย่างพ่อค้าเงี้ยเขาก็จะเก่งกว่าชาวสวน เพราะว่าชาวสวนก็รู้เรื่องของการผลิตรู้เรื่องการปลูก แต่อาจจะไม่รู้เรื่องการขาย สายตัดก็อาจจะเก่งกว่าลูกค้าหรือผู้ประกอบการเพราะเขาอะตัดทุเรียนเป็นแกะตัดแบบไหนอะไรสวยอะไรไม่ดีคือเขาคัดของเป็น คือทุกคนนะคะจะมีทักษะหรือมีสิ่งที่ตัวเองอะเก่งกว่าคนอื่นอยู่เสมอ ขอให้คุณอะหาตรงนั้นให้เจอนะว่าเออคุณชอบอะไร แล้วแบบทำมันได้อย่างไหลลื่นแล้วอยู่ไปแล้วแบบมีแต่คนแบบเฮ้ยทำไมเราเก่งจังเฮ้ยทำไมรู้เรื่องนี้เขาคือแบบมันไม่ได้อะไรที่ยากมากอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้ได้เลยว่าอ๋อจริงๆอะฉันก็เก่งทางด้านนี้ทำไปแล้วมันจะมีความสุขไปด้วยอะค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งหลายด้านนะคะ ขอแค่คุณหาเจอว่าความสุขของคุณคืออะไร แล้วคุณได้เปรียบคนอื่นในเรื่องไหน ให้คุณเอาเรื่องนั้นเนี่ยค่ะ มาทำเป็นอาชีพเหมือนที่ควีนโอมาทำเกษตรมาเอาทุเรียนไปขายยังต่างประเทศ อันนี้คือความสุขและความได้เปรียบของควีนโอค่ะ แล้วสิ่งนี้มันจะทำให้คุณเติบโตร่ำรวย มีอนาคตที่ดีค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าควีนโอ Queen of Fruit ค่ะ